นายประพิศ จันมา อธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วย นายสุรัตน์ ธนูศิลป์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบ คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ร่วมกับนายอุบลศักดิ์ บัวหลวงงาม ประธานคณะอนุกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการบริหารจัดการ กลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยาป่าสัก และนางสาวมัลลิกา จิรพันธ์วานิช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี ในการลงพื้นที่ติดตามโครงการขุดลอกแม่น้ำบางขาม และพบปะพูดคุยกับประชาชนในพื้นที่ ซึ่งแม่น้ำบางขามเป็นแม่น้ำที่เกิดจากคลองธรรมชาติหลายสายไหลมารวมกัน ซึ่งไหลผ่าน สาม อำเภอ ได้แก่อำเภอท่าวุ้ง อำเภอบ้านหมี่ และอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี มีความยาวทั้งสิ้น ห้าสิบห้า กิโลเมตร โดยเป็นแหล่งน้ำสายสำคัญที่ใช้หล่อเลี้ยงชีวิตของประชาชนในพื้นที่ แต่ด้วยปริมาณฝนตกที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้แม่น้ำบางขามแห้งขอด บริเวณตำบลมหาสอน ตำบลบางพึ่ง อำเภอบ้านหมี่ ระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตร และกระทบกับการผลิตน้ำประปาของตำบลมหาสอน ตำบลบางพึ่ง รวมทั้งพื้นที่การเกษตรริมสองฝั่งตลอดลำน้ำ และเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายอลงกรณ์ พลบุตร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่พบปะประชาชน บริเวณวัดมหาสอน และรับข้อเสนอของผู้นำชุมชนทั้ง สี่ ตำบล พร้อมสั่งการให้กรมชลประทาน โดยสำนักงานชลประทานที่ สิบ เร่งดำเนินการสำรวจออกแบบการขุดลอกแม่น้ำบางขามที่ตื้นเขิน ซึ่งขณะนี้กรมชลประทานได้รับอนุมัติจัดสรรงบประมาณ สำหรับเป็นค่าดำเนินการขุดลอกแม่น้ำบางขาม จำนวน เจ็ดสิบสี่ ล้านบาท และมอบหมายให้สำนักเครื่องจักรกล เป็นผู้ดำเนินการขุดลอก ตั้งแต่ กม สิบสองบวกห้าร้อย ถึง กม ยี่สิบสองบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือตั้งแต่สะพานท่าเรือจนถึงบริเวณวัดเทพอำไพ เป็นระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตร คาดว่าจะดำเนินการได้แล้วเสร็จภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หากเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ จะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำของแม่น้ำบางขาม และเพิ่มปริมาณน้ำเก็บกักไว้ใช้ในฤดูแล้ง ได้เพิ่มขึ้นถึง หนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร
ประหยัดน้ำทางรอตาแลงจะได้ไม่ขาดแคลนเวลาฉุกเฉินประหยัดน้ำก็ประหยัดเงินออมไว้มันดีดีดีประหยัดน้ำเท่ากับบริจาคเพิ่มแต้มบุญให้กับชีวิตเริ่มวันนี้เริ่มปิดตรงนี้ได้มีน้ำใช้ทั่วกัน